ในโลกใบนี้ หากเราจะมองที่โลกธาตุ วัตถุใด ก็หาใช่จิตใจของเรา หาจะได้เกิดประโยชน์โดยตรง กับความเป็นอยู่ของเราได้ ความยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องของกายภาพ หากว่าที่ดวงจิตดวงใจ แต่ถ้าเกิดความยิ่งใหญ่ ว่าด้วยกายภาพ ก็น่าจะเห็นเป็นภูเขาเหล่ากา อะไรอะไรที่มองเห็นว่าใหญ่ๆด้วยสายตาไปกระทบหรือสัมผัส แต่ดวงจิตดวงใจ พลังจิตพลังใจ พลังชีวิต ไม่ได้วัดอย่างนั้น ไม่ได้เปรียบอย่างนั้น เพราะความยิ่งใหญ่ของจิตใจ ว่าด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ความยิ่งใหญ่ของจิตใจ ต้องมีศีล ต้องมีจิตตะหรือสมาธิคงมั่น เด็ดเดี่ยวไม่โลเล ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาจำแนกวิเคราะห์ โลกธาตุ และ โลกธรรม อย่างชำนาญการ ไม่เป็นทาสอารมณ์ หรือ ไม่ตัดพ้อต่อว่า หากเราไม่รู้เรื่องใด เราก็ตั้งใจศึกษาเรื่องนั้น ไม่ใช่ว่าตัดพ้อต่อว่า ของที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เป็นวัตถุก็ดี เป็นสิ่งของก็ช่าง หรือแม้แต่กระทั่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ถูกสมมุติขึ้นมา มันก็มีคำถาม สมมุติมาเพื่ออะไร ทำไมต้องสมมุติ แต่ดวงจิตดวงใจ ที่มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ไม่ใช่สิ่งสมมุติ ถ้าหากเธออยากประสบความสำเร็จ ปรารถนาที่จะหลีกเล้น หรือห่างไกล จากความผิดหวัง ความไม่สมหวัง เธอควรตั้งจิตตั้งใจ มันเป็นผู้พิจารณา กายก็ดี วาจาก็ดี หรือใจก็ยิ่งดี รวมๆแล้วให้เป็นใจดีๆ ใจดีๆ ก็มีสุขเยอะๆ สุขเยอะๆ ก็สร้างคุณงามความดี แบ่งปันผู้คน แบ่งปันผู้คน ด้วยเหตุผลแห่งพรหมวิหารทั้งสี่ อยู่เขาก็รัก จากไกลไปจนเหลือแต่นามชื่อ เขาก็ยกมือสักการะ คะนึงหาบูชาคุณ ในโลกใบนี้ มนุษย์ ไม่ได้มีความด้อย หรือแตกต่างกัน จนจะแยกเป็นชั้นวรรณะได้หรอก ถ้าพวกเรา ไม่ถือตัว ยกตัว เหนือคนอื่น ถ้าเราเข้าถึงเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พรหมวิหารธรรมทั้งสี่ วรรณะ ไม่มี เพราะเราไม่มีเมตตา คือความปรารถนาใจผู้อื่นเป็นสุขอย่างจริงใจ เราไม่มีกรุณา ความปรารถนาใจผู้อื่นพ้นทุกข์ อย่างจริงใจ เราไม่มีความพลอยยินดี คือมุทิตาจิต อย่างจริงใจ เราไม่ยอมรับหรือทำความเข้าใจ ในกฎของไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นสัจธรรม ในโลกใบนี้ การเกิดยุคเกิดขึ้น การตั้งอยู่ การดับไป เราจะไม่เข้าใจอุเบกขา ซึ่งเป็นเหตุผลแห่งการเป็นอยู่ทางใจ ทางกาย ทุกๆด้าน อย่างพอดี ชีวิตเราจะไม่รู้จักคำว่าสมถะ คำว่าพอดี เราจะทะเยอทะยานเป็นทาสอุปกิเลสตัณหาอยู่ร่ำไป คนอื่นชม เขาชมตามความรู้ของเขา ความรู้สึกของเขา ที่มีต่อเรา เขาอาจจะแกล้ง ทำให้เราดีใจก็ได้ แต่ถ้าเรารู้จักเรา คงมั่นด้วยจิตใจจำนง ที่ตรงและซื่อสัตย์กับตนเอง มีความทรนงเด็ดเดี่ยว มีคุณธรรม มีศีลธรรม เราไม่จำเป็นต้องรอใครมาปรบมือให้เรา เราไม่จำเป็นต้องร้องขอคุณภาพชีวิตหรือพลังชีวิตจากผู้ใด วรรณะ ฟังก็ดูดี มันเป็นหมวดหมู่ มันเป็นขั้นๆ มันเป็นกลุ่มๆ แต่สิ่งที่มีชีวิต มีจิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน และมีการกระทำ จะแยกวรรณะยังไงให้ต่างได้ ผู้ที่จะยกตัวเองเหนือผู้อื่นได้ ต้องเป็นผู้ที่ด้อยค่าผู้อื่นได้ เสียก่อน ถึงจะยกตัวเองเหนือคนอื่นได้ ผู้ที่จะบอกว่าคนอื่นกระจอก หรือแย่กว่า แปลว่าเรายกตัวเราเองขึ้นเหนือเขา แต่ในความเป็นจริง ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจ ถ้าตราบใดก็ตาม ที่ท่านยังหายใจที่ปลายจมูกผ่านปอดลงไปที่ท้อง ใช้ชีวิตในวันเวลา ตามหลักอนิจจาวัฏสังขาอนิจจังวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังบูปสโมสุโข ตามหลักของไตรลักษณ์ ตามหลักของความไม่ยั่งยืนของกองสังขาร วรรณะเหล่านั้น ไม่มีบทบาท และไม่มีผลเลย เช่นเดียวกัน ทุกท่าน ท่านวิเทศวรการ เธอรู้ไหม โรงเรียนสามพัน โรงเรียนนายร้อยจปร สร้างมาเพื่ออะไร มหาเล็กที่ทำหน้าที่ไล่กา ในครานู้น ตอนที่พระมหากษัตริย์ใส่บาตรยามเช้า คือที่มาโรงเรียนนายร้อยจปร โรงเรียนพวกเธอไปเรียนจบนายร้อยมา การที่เธอได้มีโอกาส ได้เป็นข้าราชบริพาร ข้าราชการ ผู้รับใช้ใกล้ชิดพระองค์ นั่นเป็นคุณยิ่งใหญ่แล้ว ต่อวงตระกูล เป็นเกียรติต่อชีวิต ได้เกิดมาคิดเพื่อปกป้อง คุ้มครองผู้อื่นเขา มีบทบาทมีหน้าที่ ที่ดูแล คุ้มครองปกป้อง ผู้ที่เขาอ่อนแอ เป็นคนแก่ พระภิกษุ แม่ชี สตรี เด็ก ให้พวกเขาได้ปลอดภัย เป็นผู้รักษาความสงบภายใน ความเรียบร้อย ภายใน หรือแม้แต่ เป็นผู้ปกป้องอธิปไตย ในวันหนึ่งที่มีภัย หรือมีความขัดแย้งระหว่าง ประเทศราชอาณาจักร เธอจะพึ่งอะไร ถ้าเธอไม่พึ่งใจเธอเอง ที่คงมั่น เด็ดเดี่ยว และ รู้รอบด้วยปัญญา ภาษาของฉัน เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะ แต่ทำใจตาม ให้ยอมรับให้ได้ ยากนัก ใช่ไหม ภาษาของฉัน เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะ แต่ทำใจให้ยอมรับ ให้ได้ ยากนัก รู้ไหม ทำไม เพราะว่า กว่าเราจะยอมรับความจริง ก็ไม่เหลือทางเดินแล้ว ไม่เหลือโอกาสแล้ว กว่าเราจะทำใจได้ ไม่มีอะไรให้จับต้อง เป็นวิสัยของผู้คนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท ยังไม่พอ พวกเขายังประมาทผู้คนที่เขารู้จักบ้างหรือแม้กระทั่งไม่รู้จัก พวกเขาพลาดที่เกิดมามีร่างกายเป็นมนุษย์ ผู้มีโอกาสมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน แต่ใช้ร่างกายไม่แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน เพราะสติปัญญาไม่มี เพราะเขาไม่มีศีล เพราะเขาไม่มีสมาธิ เขาไม่รู้จักปัญญา เขาไม่รู้จักศีล เขาไม่รู้จักสมาธิ เขาไม่รู้จักปัญญา เขามีเวลาแค่รอ รอวันหมด เขาไม่ได้ประโยชน์จากเวลา มงคลชีวิตก็คือตั้งจิตให้มั่น มงคลชีวิตคือตั้งจิตให้มั่น ยืนยันและเด็ดเดี่ยว เมื่อตัดสินใจแล้ว รับผิดชอบการตัดสินใจนั้น รักการตัดสินใจนั้น ทนุถนอมการตัดสินใจนั้น เพราะการตัดสินใจ คือเหตุผลเดียวของความสำเร็จ การตัดสินใจทำอะไร แปลว่าสิ่งนั้นต้องรักษา จะพูดว่ายังไง จะทำอะไร ต้องรักษา พิจารณาทนุถนอมความตั้งใจ เพราะความตั้งใจคือเส้นชัยของชีวิต